สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ช่วงบ่ายครับผม ก็ มาชมพ่นกันสนิมอู่ช่างพลดอนเจริญสวิตสาขาสมุทรสาครกันครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ผมฉีดน้ำยากัดสนิมกัดคราบต่างๆแล้วนะครับ ก็เนี่ยฮะของแต่งชุดแต่ง ท่อแต่ง ของแต่งทุกชิ้นนะครับเนี่ย คลุมผ้ามิดชิดครับมิดชิด 100% ครับ ของแต่งทุกชิ้นนะครับ ถ้ามีการโครงตรงเตงทุกสิ่งทุกอย่างครับ เราจะ คุมให้ครับ คุมผ้าทุกชิ้นครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าล้อหลัง นะครับ หมดห่วงได้นะครับ เรื่องของแต่งสำหรับ พี่ๆท่านใดแต่งจัดเต็มมานะครับ ช่วงล่างของผมก็จะคุมให้ทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาชม กันครับผมว่ามันจะเงาถูกใจไหม ไปพร้อมๆกับผมเลยครับ อันนี้ spacer สีดำลูกค้าขอมาก็ พ่นดำเลยนะครับ ไม่หุ้ม แต่ถ้าเกิดคันใดสีม่วงเขียวฟ้าเหลืองส้ม ผมคุมไว้ให้นะครับ ผมจะคุมเทปกาวไว้ให้มันก็จะอยู่สภาพเดิมนะครับ แต่อันนี้มันสีดำอยู่แล้ว ผมก็ขออนุญาตพ่นดำไปเลยนะครับ ถ้าจุดไหนของแต่งชิ้นไหนถ้าดำหรือลูกค้าอยากให้ผมพ่น แจ้งได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ในราคา 2,290 บาทนี้ ไม่ลดประกัน ไม่ลดคุณภาพ ลดแค่ราคาอย่างเดียวนะครับ ปกติผมจะพ่นอยู่ที่ 2,790 บาท รวมถอดล้อพ่นดุมอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ไม่ใช่วันนี้ส่วนหลังจากพรุ่งนี้ 59 คันแรกเหลือ 2,290 บาทครับ ราคานี้หาไม่มีนะครับ รับประกันได้ว่าไม่มีแน่นอน ถ้าเกิดผมไม่เปิดอีกสาขานะครับ <laughs> 2,290 บาท หมดแล้วหมดเลย ไม่มีอีกแน่นอนครับ ถอดล้อพ่นดุม รับประกัน ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เหมือน 2,790 บาท ไม่มีลดนะครับ รับประกันให้ 2 ปี การรับประกันของผมคือ 1 เราจะ เคลมฟรีทุกกรณี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หนึ่งที่ไปขูดถลอกยังไงก็ช่างนะครับพ่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายภายใน 2 ปีนะครับ หรือ ใครที่ล้างหรือว่าทำอะไรก็ช่างที่สีมันถลอก กลับมาพ่นฟรีได้ครับ ภายใน 2 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกับผมครับ สมุทรสาครแถวไหนพี่แดง คลองมะเดื่อครับพี่แดง คลองมะเดื่อตรงข้ามวัดแครายนะครับ อยู่ฝั่งสีงามห้างสรรพสินค้าสีงามนะครับผม ถ้าเกิดมาไม่ถูกยังไงโทรหาผมนะครับโหน่ง 061-429-2352 ครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่พ่นก็ออกด้านๆนะครับ ปกติตามรถใช้งานครับ เป็นอย่างนี้ทุกคันเลยครับ เพราะว่า ต่อให้จะชุบดียังไงชุบเกรดไหนรถยี่ห้ออะไร เมื่อเราใช้งานช่วงล่างต้องเสื่อมสภาพ หรือว่าสีต้องบางตามอายุการใช้งานครับ ไม่มีบริษัทไหนที่ทำมาครั้งเดียวแล้วสีจะสนิมจะไม่ขึ้นนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับ ต่อให้รถจอดนิ่งๆ รถไม่ใช้งาน ก็ขึ้นครับผม นี่นะครับ มาดู คำว่าพ่นกันสนิมดำเงานะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาชม อันนี้คือไลฟ์สดนะครับ ไม่ใช่วิดีโอ เห็นไปพร้อมกับผมเลยนะครับ อันนี้คือ ความเงานะครับของ สาขาอู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิส ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 8 สาขา ไล่สาขาให้ฟังนะครับ 1 ชลบุรี 2 ระยอง 3 แหลมฉบัง 4 บางพลี 5 ปราจีน 6 สุพรรณบุรี 7 อยุธยา และ 8 เพิ่งจะเปิดพรุ่งนี้ คือสาขาสมุทรสาครนะครับผม ก็สมุทรสาครผมจะอยู่ประจำนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆสมุทรสาครเลยนะครับ อันนี้ฮะ อันนี้คือดำเงาครับ สีของผมพิเศษยังไง 1 สีกันสนิม 100% ครับ 2 สีของผมมีคุณสมบัติที่เงางาม แล้วก็เนียน มันยังไม่พอครับ แถมแห้งเร็วด้วยนะครับ สีผมจะเป็นสีสูตรแห้งเร็ว เงาเนียน อะไรดูใกล้ๆ ไม่รู้ว่าจะชัดไหม อันนี้ครับ ดูความเงา จะบอกว่ากระจกก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> มันคือเหล็กนะครับ มันคือเหล็กจริงๆมันคือเหล็กมันคือเหล็กเดี๋ยวเพิ่งพ่นก็เริ่มจะแห้งแล้วนะครับมุม ผมถามว่าช่วงล่างที่มันเงาได้ขนาดนี้ ใครๆก็ต้องพอใจ ใช่ไหมครับ เมื่อมันสวยงาม สวยงามอย่างเดียวไม่พอแถมมันยังปกป้องเหล็กเกิดสนิมได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดราคาไม่โปรโมชั่น 2,790 ราคาปกติครับ ทุกสาขาราคาเท่ากันหมดครับ ถอดล้อพ่นดุม ราคาเดียวนะครับพี่ แต่ช่วงโปรโมชั่นหรือเปิดร้าน ผม ลดให้เหลือ 2,290 บาท ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ รถเก่ารถใหม่ ทุกรุ่นไม่จำกัดรุ่นครับ ไม่แยกรุ่นคือ 2,290 บาท พร้อมรับประกันให้ 2 ปี บวกกับอายุการใช้งาน 3-5 ปีครับ พี่คนละฝัน โอ้โห ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ พรุ่งนี้ พี่ช่างเขาบอกเขาจะเปิดร้านรอตั้งแต่ตี 5เลยนะครับ พี่ล่าฝันถิ่นอุบล โอ้ย คนบ้านเดียวกันตัวนี้ <laughs> คนอุบลมาครับผม นะครับก็มาชมฮะ ความเงางามมันก็จะเงาอย่างนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้งานมันก็จะ ด้านตามอายุการใช้งานนะครับไม่ได้เงาจากนี้ไปจน 3-4 ปีไม่ใช่นะครับ ดูความเงาครับ ทำไมถึงมีคำว่าเงาตาแตก <laughs> มันมาจากลูกค้านะครับไม่ใช่ผมบัญญัติขึ้นมาลูกค้าแซวเล่นๆโอ้ยเงาอย่างนี้ตาแตกเลยนะครับผมก็เลยเอามาใช้นะครับ พ่น3 ชั่วโมงครับผมตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนท้ายเลยครับ ตั้งแต่ขึ้นลิฟต์ถอดล้อฉีดน้ำยากัดสนิมเป่าลมแห้งคุมของแต่งแต่ละชิ้น แล้วก็พ่นกันสนิมเก็บรายละเอียดใส่ล้อไล่ปอน อยุธยาร้านอยู่ตรงไหนครับอยุธยาร้านอยู่แถวโรจนะประตู 4นะครับผม ติดต่อคุณบุ๋มได้เลยนะครับหรือว่าเข้าไปที่เพจสิริมาเซอร์วิสนะครับพี่จะเป็นสาขาโรจนะนะครับอยู่ตรงไหนของสมุทรสาคร โอ้ย คนอุบล พี่บูลโอ้ยผมเขมราชด้วยครับไอ้ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันนะครับมื้ออื่นเด้อ เดี๋ยวมาคุยกันครับผม ร้านอยู่ตรงไหนสมุทรสาครกระทุ่มแบนครับพี่ร้านอยู่แถวคลองมะเดื่อ ตรงข้ามวัดแครายนะครับตรงข้ามวัดแคราย จะบอกว่าตรงข้ามวัดแครายถ้าเกิดพี่อยู่ฝั่งวัดแครายไปยูเทิร์นสี่แยกปตท. แล้วร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ครับผมอันนี้ก็ยังไม่พ่นนะครับตอนนี้ก็พ่นแล้ว ที่บอกว่าเงาตาแตกชมไลฟ์สดไปกับผมเลยครับ นี่ฮะ เอาจริงๆก็เริ่มจับได้แล้วนะครับคือสีผมแห้งเร็วครับสีผมแห้งเร็ว เดี๋ยวก็ปล่อยพี่ช่างเขาพ่นต่อนะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามสงสัยถามผมได้เลยนะครับหรือว่าโทรหาผมโดยตรง 061-429-2352 นะครับ ของพี่ พ่นกันสนิมสวัสดีครับผม อันนี้กำลังไลฟ์สดอ๋อ วันนี้ใจร้อนขอพ่นวันนี้เลย
วันนี้มาขอประเดิม
เอาขอประเดิมเลยขอบคุณมากครับพี่ ก็ พี่เขา ไม่สะดวกพรุ่งนี้ก็เลยขอมาพ่นวันนี้เลยเนาะผมเลยจัดให้เลยนะครับ ผมจัดให้เลย ก็เดี๋ยวยังไงผม มีคำถามอะไรสอบถามอะไรโทรหาผมได้หรือว่า คอมเมนต์ได้ในใต้โพสต์นี้เลยนะครับผมขอเบอร์สาขาบางพีเดี๋ยวไลฟ์สดเจ็บจบ เดี๋ยวให้แอดมินทิ้งเบอร์สาขาบางพีให้นะครับ ร้านนี้ผลงานดีจริงครับเคยใช้บริการจบมาดีแล้วมาจริงพรุ่งนี้เจอกันครับมาเปิดอู่ เปิดอยู่ปากซอยหน้าบ้านโอ้ขอบพระคุณมากครับพี่โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่อภิวัฒน์ นี่แหละครับ สิ่งที่ กำไรของผม ที่ได้เจอกับลูกค้าเก่า ได้พูดคุยกับลูกค้าเก่า หรือเพื่อนๆของลูกค้าแนะนำมา นี่คือกำไรของผมครับ สิ่งที่ผมอยากทำจริงๆ ผมไม่ได้ต้องการที่อยากให้ใครๆมาพ่นทุก3เดือน6เดือน ผมอยากจะทำให้แบบใช้ไป5ปี10ปี แต่ผมทำไม่ได้ เพราะด้วยการใช้งานมันก็ต้องตามสภาพการใช้งาน ซึ่งผมก็อยากให้แต่ละคนมาพ่นกับผมใช้งานให้นานมากเท่าที่จะนานได้นะครับ ผมก็เลยรับประกันให้2ปี การรับประกันของผมที่จะไปขูด ไปถลอกไปลุยอะไรมาก็ช่าง 2,290 ราคาโปรโมชั่นนะครับ ผมพ่นให้ฟรีเคลมฟรี ไม่มีจำกัดจำนวนครั้ง เฉพาะจุดที่เกิดเหตุนะครับ ลอกถลอกเข้ามาได้เลยครับ ผมพ่นให้ฟรีเคลมให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับการเคลมภายใน2ปี ชิน เอารถขึ้นนี่เลย ชินไปไหนอะ ไอชินน่ะให้ก็ได้เอารถขึ้นนี่เลยครับรถขึ้นนี่เลย ก็ ถ้ามีท่านใดสงสัย หรือมีคำถามอะไรก็ถามผมได้เลยนะครับ ของผมถอดล้อพ่นดุมนะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายในการถอดล้อราคา 2,790 บาท ถอดล้อพ่นดุม พร้อมรับประกันด้วยนะครับผม พี่ยอม พิกัดด้วยครับได้เลยครับผมพี่ เดี๋ยวผมจะส่ง location ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวพี่ยอมรอสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมไลฟ์สดจดผมจะ ส่งให้นะครับผม ถ้าใครมีเรื่องด่วน 0614292352 0614292352 โทรสายด่วนหาผมได้โดยตรงเลยนะครับ หลังจากจบไลฟ์สดนี้นะครับผม นะครับ ผ่านไปประมาณ5นาที มันก็ยังเงาอยู่อย่างเงี้ยครับ เงาไหมครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวสาขาสมุทรสาครด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แนะนำให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ราคาโปรโมชั่นอยากให้ได้ทุกคนนะครับ59คัน 2,290 ไม่มีลดอีกแล้วแน่นอนครับผม ราคานี้หมดแล้วหมดเลย ไม่มีอีกแน่นอน ไม่ใช่จะลดแค่ราคาแล้วลดคุณภาพนะครับ ไม่ใช่ เราลดแค่ราคาคุณภาพคงที่เท่าเดิมนะครับ พร้อมรับประกันก็เท่าเดิม อายุการใช้งานเท่าเดิม โปรโมชั่นนี้คือลดกันจริงๆครับ มันคือลดกันแบบ สุดๆครับผม <laughs> โอเคครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนก็มีข้อสงสัยหรือคำถามคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดสงสัยอะไรหรือไม่มีใครตอบโทรหาผม 061-429-2352 โหน่งครับ รอรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ <laughs> อันนี้ฮะผมพ่นทุกซอกทุกมุม ไม่ใช่แค่คัสซีนะครับ ไม่ใช่แค่คัสซี ผมพ่นให้หมดทุกซอกทุกมุมช่วงล่าง แล้วสีของผม ไม่กัดกับลูกยาง ไม่กัดสายไฟ ไม่กัดพลาสติก ไม่กัด PVC ไม่กัด เหล็ก เอ้ยไม่ใช่ ไม่กัดทุกอย่างไม่กัดเลยครับ กัดอย่างเดียวกัดสนิมครับผม เป็นเคมีที่จะมากัดสนิมนะครับ ถ้าเกิดว่าสนิมขึ้นเราจะหยุดมันไว้ ถ้าสนิมไม่มีเราจะป้องกันมันนะครับผม ล้างอัดฉีดก่อนพ่นใช่เปล่า ถูกต้องครับพี่เดน ล้างอัดฉีดไม่พอครับพี่เดน เราฉีดน้ำยากัดสนิมกัดคราบสกปรกให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากชมคลิปก็ดูไลฟ์สดก่อนหน้านี้ หรือว่าเข้าเพจอู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสก็ได้นะครับ ก็จะมีคลิปให้ดูวิดีโอให้ดูการฉีดน้ำยากัดสนิมนะครับพี่เดน เนี่ยครับ เราพ่นให้ทุกซอกทุกมุม ราคาเดียว 2,790 บาท พร้อมกับรับประกันรับประกัน 2 ปี อายุการใช้งาน 3-5 ปีนะครับ สวัสดีครับ ทำอะไรครับผม
ว่าจะพ่นกันสนิมเลยเห็นโฆษณาอยู่
อ๋อ วันนี้ยังไม่เปิดนะพี่ อันนี้
มาดูก่อนไง
อ๋อได้ครับ อันนี้พี่อะไรครับเนี่ย
สนอง
พี่สนองก็พอดีอยู่แถวนี้ผ่านมาแวะนะครับ แวะมาชม
เมื่อวานนี้เมื่อคืนเห็นข้อมูล
อ๋อครับผม เดี๋ยวมาชมกันจริงๆอ่ะ ไลฟ์สดเป็นยังไงฮะ เงาไหมครับ อันนี้ก็
ให้กี่นาทีเนี่ย
30 นาทีครับ 30 นาทีแห้งเลย ก็ไปเสร็จ 3 ชั่วโมง ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายรับรถเสร็จกลับได้เลยครับ เรามีลานจอดรถกว้างมากครับผม ลานจอดรถเราสามารถจอดรถได้ประมาณ 200 คันครับผม <laughs> 200 คันเลยนะครับ สามารถจอดรถได้ครับ ไม่ต้องห่วง สาขาชลบุรีอาจจะคับแคบ แต่สมุทรสาครรับประกันว่าจอดรถได้ ใครไม่เห็นป้ายก็ ถนนเศรษฐกิจนะครับ ข้างหน้าจะเป็นถนนเศรษฐกิจ ถนนเศรษฐกิจยาว ตรงนู้นเป็นปั๊มปตทนะครับปั๊มปตท ตรงนู้นเป็นสีงาม ฝั่งนู้นเป็นโตโยต้านะครับผม มองก็ได้ครับ ป้ายผมอาจจะไม่ค่อยใหญ่แต่ก็ชัดอยู่ครับผม อยู่ถนนก็จะมองเห็นได้อยู่นะครับ อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิส สาขาสมุทรสาครนะครับ เนี่ยครับผมก็พี่ๆเขาอยู่แถวนี้เขาเลยแวะมาดูผลงานนะครับ แต่วันนี้ยังไม่เปิดรับนะครับ รับพี่ อุบลดีเซลคันเดียวนะครับ เพราะว่าพี่เขาไม่สะดวกพรุ่งนี้ ก็เลยรับให้คันหนึ่งนะครับ คันโน้นจะเป็นรถ test นะครับผม โอเคเดี๋ยว โปรถึงเมื่อไหร่ครับ โปรไม่มีจำกัดวันนะครับจำกัดคันคือ 2,000 เอ้ย59 คันครับพี่ ครบ 59 คันหยุดรับรถนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงผมขอตัวทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ ใครมีข้อสงสัยคำถามอะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดใครด่วนก็ 0614292352 ครับผมสายตรงถึงลงได้เลยครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ ชมอีกรอบนึงก่อนกลับ <laughs> เงายังไงมันก็เงาอย่างนั้นเลยครับ เพราะว่ามันคือสีกันสนิมดำเงาสูตรพิเศษทางอู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิส คัดสรรมาให้พี่ๆได้ใช้กันนะครับ ขอบพระคุณครับ